ตาลายแล้วลายแล้วพาิดตาม่เอาแ้อยก็แรดุนีเอาแมันเยได้ลายเอาโดนตักเลยไมลอยมันตักก็ได้เได้ลายลอยเหอกวเกียวเสียเลไอ้ห้านอ